ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เรามีการ permanent <coughs> หรือดัดนะครับ เราก็มีการ change color หรือลักษณะปิดผมขาว เสร็จแล้วอ๊อดก็มาลักษณะของงานยี หรือลักษณะของงานเซตทรงนะครับ ความหมายของอ๊อดก็คือการยีในส่วนของซิกด้านหน้า ให้เขาผ่องขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เพื่อยกโยงนะครับ การทำงานในรูปแบบของทรงฟาร่าเนี่ยเราอาจจะ apply บางท่านก็ใช้เป็นกึ่งของ cooling หลอดลอนหรืองานเซตหรืองานจัดทรง อันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะครับ ส่วนบางท่านก็อาจจะเป็นกึ่งของ swan หรือเป็นแนวของฟาร่า อันนี้ก็คือเป็นรูปลักษณ์นะครับ การทำงานในกึ่งของงาน cut หรืองานตัดเนี่ยอ๊อดใช้ไล่ในโซนของซิกด้านหลัง ขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของความทุย ส่วนนะครับโซนของซิกด้านข้าง ตลอดจนถึงขอบปลายชายแนวเขาออกมาได้ปัดหรือลักษณะของความสวยงาม <coughs> ส่วนจบงานแล้วนะครับ เขาต้องการให้เป็นลักษณะของปลายผมลายแนวในกึ่งของ swan นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางดีกว่านะครับอ๊อดใช้เป็นลักษณะของ cooling หลอดลอนนะครับ ความหมายก็คือการใช้ลักษณะของแปรงปัดหรือสวัสดนะครับ ขึ้นไปในโซนของซิกด้านหลังนะครับ ขอดลอนนะครับอย่างถ้าไม่สวยตามที่ต้องการ เราอาจจะใช้ไดร์แปรงกลมอันเล็กๆนะครับค่อยๆม้วนหรือ swan ขึ้น หรือนะครับใช้เป็นกึ่งของไฟฟ้า ม้วนลักษณะของ swan อันนี้ก็สามารถที่จะทำทรง <coughs> หรือรูปแบบออกมาลักษณะของความสวยงามได้นะครับ การเรียนรู้ในแขนงของทรงฟาร่าเนี่ยเราสามารถที่ทำได้หลายวิธีนะครับ อย่างเช่นเห็นในนี้แล้วครับอ๊อดใช้เป็นตัว cooling หลอดลอนนะครับหรือม้วนในกึ่งของ swan ความหมายก็คือบางครั้งนะครับเขาต้องการปัด หรือลักษณะของลอน swan ขึ้นนะครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการม้วนนะครับ แต่จะต้องการที่จะอยู่ตรงนิดนึงอาจจะใช้เป็นมูสหรือเป็นเจลนะครับล็อกหรือลักษณะของปลายผม แต่นะครับก็ต้องการให้ soft hair หรือเป็นลักษณะกึ่งของธรรมชาติ เราก็ใช้เป็นลักษณะของ free hand หรือการม้วนแบบเบาๆนะครับ เป็นการเอาแขนงดีกว่านะครับของความรู้หรือเอาเทคนิคนะครับของการทำงานในกึ่งของทรงฟาร่านะครับ มาเผยแพร่หรือมาแชร์นะครับ 4 ช่องทาง TikTok นะครับ YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ TikTok เพียงท่านแอดนะครับ A กลมครับ SOMJIT นะครับอ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่เรามีการ cut หรือการตัดนะครับในแนวของทรงฟาร่า2นะครับก็คืองาน permanent หรือดัดนะครับ 3 ก็อย่างที่เห็นนะครับ เรามาเซตหรือมาจัดทรงกันนะครับ การเอาแขนงของสายทรงหรือการสายวิชาชีพ หรือเอาศาสตร์ของศิลป์ต่างๆเนี่ยมารวมกันหรือมาพัฒนานะครับ อันนี้เป็นแนวทางดีกว่านะครับ เพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน กดรูปหัวใจนะครับ เราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารัก เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป หลังจากที่เรามีการแอดเอคม SOMJIT อ๊อดสมจิตต์ หรือ TikTok แล้ว ท่านก็สามารถนะครับพิมพ์หรือลักษณะของงานแชร์เข้าไปในทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ เพราะแต่ละวันนะครับอ๊อดเอางานนะครับ เอาข่าวสาร เอารูปแบบต่างๆ ความหมายของอ๊อดนะครับ อาจจะเป็นงานตัดผมหญิงตัดผมชายเกล้าผมแต่งหน้า ตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในแขนงของสายต่างๆ อาจจะเป็นงานแข่งหรืองานโชว์ ตรงนี้ท่านก็สามารถจะแอดมินหรือแท็กหรือเข้าไปศึกษาได้ทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ และอ๊อดยังมีนะครับทางช่อง YouTube หลายท่านเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่านะครับ อาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับ ดูแล้วดูอีกได้นะครับตรงช่อง YouTube นะครับ ส่วนน้องใหม่มาแรงคือตรงช่อง Reel ตรงนี้เขา open นะครับหรือเขาเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับ ให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพ เรามาเสริมสร้างเรามาพัฒนาเรามาเอาหลักการหรือการทำงานในรูปลักษณ์ในแขนงของใหม่ๆ ในกึ่งของ school อ๊อดเคยเป็นครูนะครับ สอนอยู่โรงเรียนเสริมสวยของอาจารย์นุชนาถสิทธินะครับสรเดชนะครับ หรือบางคนภูบางขุนพรหมหลังจากที่เรามีการสอนนะครับ เราก็พากันนะครับ อาจารย์พานะครับ ไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับ อย่างที่อังกฤษนะครับฝรั่งเศสนะครับ อเมริกาอิตาลีอ๊อดนำพานะครับ เอาเทคนิคของงานเสริมสวย หรืองานเรียนรู้ในแขนงของสายวิชาชีพ มาแพนหรือมาแชร์ 4 ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่อง Reel เพื่อนน้องนะครับ ตลอดจน FC ทุกท่าน ท่านเข้ามาศึกษาหรือพัฒนา เหมือนกับท่านบินไปที่ปารีสนะครับ หรือเหมือนที่ไปที่ฝรั่งเศส เพราะอ๊อดเอาหลักการหรือการทำงานในแขนงของสายวิชาชีพ หรือเกิดการของสายงานในลักษณะของงานเรียนรู้ มาเผยแพร่หรือมาแชร์ ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิตติสภักดี หรือ KTO by Academy ก็ขอขอบคุณ เพื่อนน้องและ FC ทุกท่านนะครับ ที่ท่านยังรักและยังติดตาม ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมกันอยู่ จบงานจะเห็นนะครับหลอดลอนหรือกึ่งของ cooling หรือเป็นแนวของ swan ที่เราทำงานแบบง่ายๆนะครับ ความหมายก็คือหลอดลอนที่เราม้วนหรือปัดหรือสวิงขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการดีกว่านะครับ การทำงานในกึ่งของทรงฟาร่าเนี่ยนะครับ เราสามารถที่ประยุกต์บางท่านอาจจะบีโลนะครับม้วนอบนะครับ แต่บางท่านอาจจะใช้เป็นแปรงกลมไซส์เล็กก็ค่อยไดหรือม้วนลักษณะกึ่งของสปริง เพราะนางแบบเขาเป็นผมลักษณะของผมสั้นนะครับ เราอาจจะใช้แปรงตามขนาดของเส้นผมนะครับ ส่วนนะครับบางท่านอาจจะใช้ลักษณะของ cooling หลอดลอนอย่างที่อ๊อดทำนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะม้วนปัดหรือลักษณะของ swan ได้ ความหมายก็คือการที่เราม้วนปัดหรือสวอนเนี่ยอาจจะทำงานได้ง่ายนะครับ เพียงนะครับเรา blow dry นะครับ เป่าหรือให้แห้งนิดนึง แล้วก็ใช้หลอดลอนนะครับ ส่วนการที่จะล็อกก็แล้วแต่ใช้ผลิตภัณฑ์มูสเจลอันนี้ก็สามารถที่จะล็อกลอนได้ ส่วนการจบงานอาจจะใช้เป็นกึ่งของสเปรย์เพื่อลักษณะของการล็อกหรือสัดส่วนนะครับ เป็นแนวทางดีกว่านะครับที่ออสเอาเทคนิค เอาความรู้นะครับ เอาการทำงานหรือเอาแขนงของสายวิชา หรือลักษณะของงานแบ่งปันหรือมาแชร์นะครับ การลักษณะของการไปในลักษณะกึ่งของแขนงของสายวิชาชีพ หรือลักษณะของงานเรียนรู้เนี่ยย่อมไม่ยากนักนะครับ สุดท้ายจะเห็นนะครับนะออสใช้เป็นแปรงตั้งในกึ่งของเฉลียง หรือลักษณะของการม้วนในลักษณะของปัดไปในโซนของซีกด้านหลัง เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาล็อกทรง หรือลักษณะของการนะครับเป่าทรงออกมา ส่วนการที่เป็น finger นะครับหรือการสางออกมา ให้หลอดลอนออกมาเป็นกึ่งของฟาร่าอันนี้จะสวยงามมากและเป็นกึ่งของธรรมชาติ ครับเป็นการเรียนรู้นะครับที่ออสและทีมงานนะครับตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียวที่เรามาเผยแพร่หรือมาแชร์เสร็จแล้วนะครับเรามาดูนะครับวิธีการฉีดหรือการล็อกลักษณะของทรงนะครับ อันนี้เป็นแนวทางดีกว่านะครับ ความหมายของออสก็คือจากโซนของซีกด้านซ้าย ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านขวา ตลอดจนในลักษณะปีกในลักษณะของโซนของซีกด้านหลัง หรือมุมองศาหรือฉากลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน หรือลักษณะกรอบของทรงในโซนของซีกด้านข้าง หรือลักษณะของงานปัดหรืองานเสยนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักของการทำงาน ครับการเรียนรู้หรือการพัฒนาหรือการเอาหลักการ หรือการเอาแนวทางนะครับ เราสามารถที่จะเสริมสร้าง หรือพัฒนานะครับ หรือเอาหลักการในการทำงานในรูปลักษณ์ในแขนงของนะครับเป็นการทำงานนะครับ เสร็จแล้วเราจะเห็นนะครับสปริงหลอดลอนออกมาได้ปัด หรือเป็นลอนในแนวของ cooling เพื่อให้ทรงหรือการทำงานออกมาลักษณะของงานเด่น หรือลักษณะของงานปัดในกึ่งของสวอนนะครับ ว้าว สวยครับ สวยงามมากนะครับ เป็นการเรียนรู้ หรือการที่เอาแขนงของสายวิชาชีพดีกว่านะครับ การทำงานถ้าเราเข้าใจหลัก ความหมายของออสก็คือไม่ยากอย่างที่เราคิด จุดหลักก็คือนะครับนะวันนี้นะครับทรงที่เราได้รับจะลักษณะอย่างไรนะครับ ส่วนการทำงานนะจะมีอยู่ 2 รูปแบบ บางท่านที่ต้องการให้เข้านะครับ ก็คือการม้วนเข้า บางท่านที่ต้องการที่ให้ออกนะครับ ก็คือการม้วนออก อันนี้ก็คือเป็นแนวทาง ส่วนการปัดการเสย การสไลด์หรือการไล่ลักษณะของทรง อันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักหรือการทำงาน ส่วนการจบงานนะครับ เราก็ยังเกิดแล้วว่าเราอาจจะยีในส่วนของซีกด้านหน้า หรือสร้างกรอบลายชายแนวในส่วนของซีกด้านบน หรือลักษณะของการไล่ลักษณะของทรง หรือการปัดหรือการเสยในส่วนของซีกด้านล่าง อันนี้ก็คือแนวทางส่วนการลอกทรง หัวใจหลักเลยก็คือเป็น hair spray นะครับเราฉีดแล้วก็โปรยหรือลักษณะของการไล่ทรง เพื่อให้ทรงหรือการทำงานออกมาลักษณะของงานเด่น หรือลักษณะของการล็อกทรง ว้าว สวยครับสวยงามมากนะครับ เป็นสไตล์ หรือเป็นความรู้หรือเป็นเทคนิคนะครับของทรงฟาร่าหรือกึ่งของทรงฟาร่าสั้นนะครับ การ dry นะครับหรือการล็อกนะครับ อันนี้เป็นหัวใจ